สวัสดีค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ห้องคำนวณแนวทางพารวยทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปเด่นล่างนะคะสองสูตรนั่นก็คือสูตรดาวหนึ่งแล้วก็สูตรดาวสองซึ่งในงวดที่ผ่านมานะคะวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกหก นะผลออกบนที่ ห้าหนึ่งเก้า ล่างที่ สี่เจ็ด นะคะเราคำนวณได้ สี่ห้าสามสอง ผลออกที่ สี่เจ็ด ล่างใช่ไหมคะมันเข้าที่เลขสี่นะคะนี่ในหลักสิบนะคะ อ่า อันนี้ก็เข้า เข้าต่ออีกงวดแล้วนะคะนี่สี่งวดที่แอดลงให้นะคะก็เข้านะคะ เรามาดูสูตร อันนี้คือสูตรดาวสองนะคะ นี่สิบเจ็ดมกราคมงวดที่ผ่านมาล่างออกสี่เจ็ดก็เหมือนกันนะคะเข้าที่เลขสี่ในหลักสิบนะคะ นี่สามตัวเข้ามาหนึ่งตัวนะคะทุกคนค่ะ ในหลักสิบนะคะ อ้าว ก่อนที่เราจะเริ่มคำนวณสองสูตรนี้นะคะทุกคนค่ะเรามาดูคำเตือนก่อนก่อนนะคะ คำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังนะคะ เท่านั้นไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นจากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ของแอดนะคะถ้าใครกดไลค์กดติดตามแอดก็ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนมีโชคมีลาภเข้ามาทั่วหน้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานด้านใดก็ตามที่ทุกคนหยิบจับอยู่ก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองให้หมดเลยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ เด่นล่างสูตรเลขนะคะสูตรดาวหนึ่งเราใช้หลักนะคะจะใช้หลักสิบบนนะคะลบหน่วยบนนะคะได้ตัวไหนบวกหนึ่งคงที่นะคะแล้วก็ อ่ะ บวกหนึ่งคงที่เสร็จแล้วเราจะได้ผลลัพธ์เนาะก็บวกหนึ่งบวกแปดบวกเก้าทั้งหมดจะได้สี่ตัวนะคะสำหรับสูตรดาวหนึ่งนะคะตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะคะทุกคนก็ดูสถิตินะคะแอดลงให้ทุกคนบ่อยแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ ลงทุกคลิปเลยนะคะทุกงวดเพราะว่าสูตรมันใช้ได้นะคะแอดก็ลงให้ทุกคนตลอดนะคะสำหรับสูตรดาวหนึ่งนะคะ นี่ งวดก่อน ก็เข้ามาเรื่อยๆนะนี่ที่ดูเนาะสถิติสถิติของมันก็มาหลุดงวดนี้งวดที่ออก แปดสามแล้วก็เจ็ดห้าหลุดสองงวดนะคะ นี่หลุดสองงวดก็เข้ามานะ นี่ ก็เข้า หนึ่งสองสองตัวบ้างหนึ่งตัวบ้างนะคะอ่ามาดูงวดนี้นะคะงวดนี้เป็นวันที่หนึ่งกพงวดที่จะถึงนี้เนาะหนึ่งกพหกหกงวดที่สิบเจ็ดแล้ว อ่ะนี่นะคะสิบบน สิบบนคือเลขหนึ่งนะคะแล้วก็ลบด้วยหน่วยบนคือเลขเก้าลบกันได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าเอาเก้าตั้ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะคะเราจะใช้แค่เลขศูนย์เท่านั้นนะคะตัดเลขหน้าทิ้งนะคะแล้วก็ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดเอาเจ็ดมาเอาแค่เจ็ดนะคะเลขหนึ่งจะตัดทิ้งเพราะฉะนั้นสูตรนี้สูตรดาวหนึ่งนะคะทุกคนค่ะเราจะได้ เก้าศูนย์แปดเจ็ดนี่คือแอดทำให้ดูเรียบร้อยนะคะเก้าศูนย์แปดเจ็ดจะมี หนึ่งตัวหรือสองตัวต้องมาลุ้นแต่แอดคิดว่าน่าจะมาแน่นอนนะคะเราต้องเขียนรอผลไว้ก่อน แอดคิดว่าน่าจะมามีให้ดูไม่หนึ่งถึงก็สองตัวนะคะ แอดคิดว่าน่าจะมาหนึ่งตัวแหละเพราะว่างวดงวดก่อนหน้านี้นะคะทุกคน ก็เข้าที่สี่ใช่ไหมอ่ะคลิปก่อนหน้านี้ที่แอดลงให้จะเป็นคลิปอ่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ใช่ไหมนี่ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ชนกันที่เจ็ดนะ ก็มีเลขเจ็ด งวดของดาวหนึ่งในสูตรนี้ก็มีเลขเจ็ดก็คิดว่าเจ็ดก็เด่นอยู่นะคะในงวดนี้ นี่เจ็ดเด่นนะคะงวดนี้สำหรับตัวแอดนะ เจ็ดส่วนตัวก็จะเจ็ดกับเก้านี่แหละเจ็ดกับเก้านะคะหรือถ้ามาสองตัวก็จับได้เลยนะคะถ้าใครคิดว่า สูตรนี้น่าจะมาสองตัวอ่ะไปดูสูตรที่สองกันเลยค่ะ สูตรที่สองก็เป็นสูตรเด่นล่างดาวสองนะคะจะใช้สิบบนลบหน่วยบนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะแต่รอบนี้เอาแค่สามตัวก็คือได้ตัวไหนบวกเพิ่มแปดบวกเพิ่มเก้านะคะในงวดที่ผ่านมาก็จะบวกหนึ่งแล้วบวกแปดบวกเก้าอันนี้บวกแค่ แปดแล้วก็เก้านะคะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าผลเป็นยังไงตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนเหมือนกันนะคะ ก็ มีหลุดสองงวดก็คืองวดที่ออกเจ็ดห้ากับห้าศูนย์ หลุดสองงวดเหมือนกันนะคะ สูตรนี้ก็เดินดีเหมือนกันเข้าสองแล้วก็เข้าหนึ่งเข้าหนึ่งเข้าหนึ่งมานะคะ งวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะก็เข้า ได้ ตัวเด่นแค่สี่สองหนึ่งสามตัวนะคะมาดูงวดนี้คืองวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ หกหก สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกหก อ้าวสิบเจ็ดแล้ว ครั้งที่สิบเจ็ด วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกเนาะวันนี้แอดก็เบอร์เบอร์นะคนแบบเหมือนไม่ค่อยสบายนะคะแต่แอดก็จะมาทำให้ทุกคนดูอาจจะแบบพูดติดติดขัดขัดบ้างนะคะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะอ่ะ ใช้หนึ่งนะคะหลักสิบบนคือเลขหนึ่งหน่วยบนคือเลขเก้าลบกันนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่นะคะนี่บวกหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่นะคะ ก็จะเป็นเก้ามาตั้งนะเอาเก้าตั้งเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดเอาแค่เลขเจ็ดเลขหนึ่งข้างหน้าตัดทิ้งนะคะก็เจ็ดบวกเก้าได้ สิบหกเอาแค่เลขหกก็จะได้เก้าเจ็ดหกนะคะสำหรับ สลับดาวสองนะคะเดี๋ยวเรามาจับชนกันระหว่างดาวหนึ่งและดาวสองนะคะเป็นยังไง อ่ะเด่นล่างชุดประกบดาวหนึ่งและดาวสองนะคะหรือว่าจับชนกันนั่นเองนะคะทุกคนค่ะตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนเหมือนกันดูสถิตินะคะ อ่ะ ชนกันตั้งแต่ต้นปีนะชนศูนย์สอง อ่ะก็เข้าศูนย์สองสองตัวเลยชนสี่สองก็เข้าที่สอง แอดจะวงตัวชนให้นะคะ อันนี้ศูนย์สอง แล้วก็อันนี้ชนที่สี่สองก็เข้าที่เลขสองแต่เข้าหลักหน่วยชนแปดหกมาที่หกชนเจ็ดห้ามาที่ห้าชนหกสี่มาที่ สี่นะคะต่อไปชนหกสี่ก็มาที่สี่อีกนะคะชนหกสี่หลุดนะคะนี่ ตัวชนหลุด อันไหนหลุดแอดขอ ขีดสีส้มไว้นะคะจะได้เห็นชัดนะ นี่อ่ะ หลุดนะคะตัวชนนี่หกสี่สองศูนย์สี่สองสี่สองอันนี้คือตัวชนหลุดนะคะเพราะว่า แต่แต่ละสูตรมันมันหลุดสลับกันนะคะถ้า สูตรใดสูตรหนึ่งมาสูตรนี้หลุดยังไงก็ตัวชนไม่มาอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าทั้งสอง สูตรนะคะถึงจะตัวชนถึงจะมานะคะ อ่าแล้วก็งวดที่อ่างวดนี้เนาะเจ็ดห้าก็มาที่เจ็ด อันนี้ชนสองศูนย์ก็มาที่ศูนย์อันนี้ชนที่หกสี่ก็มาที่สี่อันนี้คือเข้ายาวเลยตั้งแต่แอดทำให้ทุกคนดูเนี่ยทำให้ทุกคนดูเนี่ยเข้ามานะเนี่ย ต่อมาชนที่เจ็ดห้าก็เข้าที่เลขห้าเดี๋ยวงวดที่ผ่านมานะคะ ดาวหนึ่งได้สี่ห้าสามสองดาวสองได้สี่สองหนึ่งชนที่สี่สองล่างออกสี่เจ็ดนี่ เข้าที่เลขสี่ น่าสนใจมากนะคะสำหรับสูตรนี้ ระบายสีไว้เพื่อความ จะได้เห็นแบบชัดเจนนะคะ อ้าวมาถึงงวดนี้นะคะทุกคน หนึ่งกุมภาพันธ์ หกหก นะคะอ้าวดาวหนึ่งนะคะดาวหนึ่งได้ เก้าศูนย์แปดเจ็ดดาวสองได้เก้าเจ็ดหกชนที่เก้าแล้วก็เจ็ดนะคะเราต้องมาดูว่าตัวไหนจะมาก็แอดชอบทั้งเจ็ดทั้งเก้าเลยนะคะในส่วนตัวชอบมากที่สุดก็คือเลขเจ็ดนะคะเก้าไม่รู้ว่าจะติดดับไหมใครไม่สนใจดับก็ ชอบเก้าไปเลยนะเก้ามันน่าจะดับไม่สิบก็หน่วยนะคะมันน่าจะ ถ้ามาเก้าอาจจะเป็นหน่วยหรือสิบแอดต้องไปดูอีกทีว่ามันดับที่ตัวไหนนะคะสำหรับเลขเก้า แต่ถ้าเก้าดับก็ต้องมาเจ็ดแต่ถ้าเจ็ดดับก็ต้องไปเก้าก็ต้องดูไม่งั้นก็เล่นสองตัวนี้ไปรูดวิ่งก็ไม่เสียหายนะคะทุกคน เนี่ยแอดก็ให้เป็นตัวรูดวิ่งล่างอยู่แล้วคือเก้ากับเจ็ดเนาะ ก็ต้องดูอีกทีนะคะเรามาดู อืม อีกสูตรหนึ่งแอดคอ ดูตรงนี้ก่อนนะคะ อ่ะให้ทุกคนดูแต้มล่างอันนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามัน นี่แต้มล่าง อันนี้คือสูตรแรกนะ มันมีหลายสูตร แต่ว่ามันจะคำนวณยาก แอดเลยยังไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูนะ ก็ดูตามนี้แล้วกันนะคะ เพื่อเพื่อเผื่อว่างวดนี้เราจะใช้ตรงนี้นะ อ่ะ ใช้แสนนะคะทุกคน แสนบวกร้อยบนบวกหน่วยล่างห้าครั้งบวกร้อยหน้าครั้งหนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองนะคะยาวมากนะคะ ได้ตัวไหนบวกเพิ่มสองบวกเพิ่มหนึ่งบวกเพิ่มสองบวกเพิ่มสามแล้วก็บวกเพิ่มหนึ่งก็จะได้ตามนี้นะคะ ทุกคนใครอยากจะเอาไปลองทำดูก็แคปสูตรไว้แล้วก็ไปทำดูนะคะ คือมันยาวแอดก็ยกให้ทุกคนดูแค่นี้แหละแอดเหนื่อยนะคะ <laughs> มันทำเยอะแล้วมันเหนื่อยนะทุกคนก็คิดว่าเอาประมาณนี้แล้วกัน เดินจริงนะคะ เดินได้จริงอยู่นะคะ ตั้งแต่งวดงวดนี้คืองวดที่ออกศูนย์แปดเนาะ แต้มแปดก็เข้านี่ แต้มแปดเข้าที่แต้มแปดออกหนึ่งออกหนึ่งสี่แต้มห้าก็เข้าที่ห้าแต่แอดว่าจะจับอีกสูตรหนึ่งมาชนเพื่อจะได้เลขที่น้อยตัวอยู่นะ แต่ว่ามันมันก็ทำยากแหละตามตามที่แอดแจ้งไป อันนี้ให้ทุกคนดูเป็นหลักไปเลยนะคะ ก็คือสูตรนี้ อ่ะห้าแปดชนกันที่สามอ่ะไม่ใช่ชนนะคะ เป็นเป็นแต้มสามสี่เจ็ดแต้มหนึ่งนะคะ ก็เข้าในงวดที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นงวดนี้ทุกคนแคปไว้ได้เลยนะคะ แต้มก็คือสี่หกเจ็ดเก้าสองหนึ่ง ทุกคนก็ลองเอาไปเอาเก้าจับอะไรอ่ะ คู่กับอะไรได้แต้มสี่อะไรเงี้ยเนี่ย นี่สมมติเก้ากับเจ็ดเนาะทุกคนก็เอาเก้าจับอะไรก็ได้แต้มสี่ เจ็ดจับอะไรได้แต้มสี่อะไรเงี้ยค่ะลองลองเอามาทำดูนะคะเผื่อจะมีในนั้นนะคะ <laughs> ทุกคนก็จะได้ประหยัดต้นทุนไปอีกนะคะถ้าได้เลขที่น้อยชุดเนาะเดี๋ยวแอดก็จะพยายามหาอีกสูตรหนึ่งเพื่อจะมาตัดแต้มให้มันเหลือน้อยตัวให้ทุกคนได้เลือกตัดสินใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนถ้าใครชื่นชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะ สิ่งสำคัญคือกดติดตามให้แอดด้วยนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าแอดใน YouTube แอดก็ทำให้ทุกคนได้ดูฟรีนะคะสำหรับใน YouTube นะคะแต่ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มแบบว่าที่แอดคัดเลขมาให้แล้วก็สามารถเข้าไปได้ตรงนี้นะคะ เข้ากลุ่มเลขลับวงในรัฐบาลนะคะนี่ก็แอดไปตามนี้เลยนะคะ ในกลุ่มนะคะหรือว่าในในกลุ่มแอดนี้นะคะ ก็จะมีใบดำตารางชุดเน้นนะคะเนี่ยก็มีตามที่แจ้งเลยหลักๆเลยแอดจะให้ทุกคนเล่นใบดำตารางชุดเน้นนะคะเน้นไปที่ตารางนะคะ แล้วก็ตัวเด่นก็ดูตามนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะทุกคนนี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณใครที่ดูจนจบคลิปนะคะ แอดขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ